สวัสดีจ้า ยายจ๋ายายมาแอบดูหนูอีกแล้วนะ หนูบอกกับยายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะลงรังเอง วันนี้หนูก็ลงรังเองแล้วนี่ไง และหนูก็พาน้องลงมาด้วย หนูสองคนน่ารักไหม ยายตั้งชื่อให้หนูว่าเลมอน ส่วนน้องหนูหนูตั้งชื่อว่ามะนาวนะจ๊ะ หนูบอกแล้วหนูจะลงรังเอง หนูโตแล้ว วันนี้หนูจิกข้าวกินเองได้แล้วนะ เดี๋ยวหนูจะโตเต็มที่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้ายายไม่ต้องมาห่วงหนูแล้ว และยายก็ไม่ต้องมาแอบดูหนูด้วย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาดูหนู และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า